คอนโดน่าอยู่ใกล้รถไฟฟ้า แหล่งช้อปปิ้ง ราคา แปดพันห้าร้อย บาทต่อเดือน สวัสดีครับ คอนโดเดอะซี๊ดรัชดาห้วยขวาง เป็นคอนโดแบบ low rise สูง แปด ชั้น พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก เช่น สวนหย่อมที่จอดพร้อมการรักษาความปลอดภัย สถานที่ใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็น mrt ห้วยขวาง เซ็นทรัลพลาซ่าแกรนด์พระรามเก้า ฟอร์จูนทาวน์ เรามาดูตัวห้องกันนะครับ ตัวห้องมีขนาด ยี่สิบแปด ตารางเมตร หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ เป็นห้องแบบ one bed มีกระจกแยกสำหรับห้องนอน โซนแรกที่เราเข้ามานะครับ ก็จะเป็นโซนห้องนั่งเล่น มีโซฟา ทีวี โต๊ะทานอาหาร ชั้นวางของ เมื่อเราเดินเข้ามาข้างในอีกนะครับ ก็จะเป็นโซนห้องนอน มีเตียงนอน ตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง ส่วนของโซนห้องครัวนะครับ ก็จะมีตู้เย็น ไมโครเวฟ ซิงค์ล้างจาน ระเบียง เครื่องซักผ้า และโซนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นโซนห้องน้ำ มีชุดสุขภัณฑ์ กระจกกั้นห้องน้ำ เครื่องทำน้ำอุ่น หากผู้รับชมสนใจหรืออยากสอบถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์ไว้ในใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ